Happy birthday to you.
ใครคะ
พี่ญาญ่า
พี่ยา
พี่ญาญ่า
พี่ยา
เกลร้องเพลง Happy Birthday พี่ญาญ่าน่ารักที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ พี่ญาญ่าได้รับแล้วนะคะทุกคนค่ะ พี่ญาญ่าซึ่งเป็นอีกหนึ่งเพื่อนสนิทของเกลค่ะ พี่ย่าเพื่อนเกลนะ ได้รับคำอวยพรและก็ได้เห็นการร้องเพลง Happy Birthday จากน้องเกลแล้วนะคะ พร้อมกับ reply ว่า OMG ตายไปเลย อีกไม่กี่วันก็จะปิดตำนานน้องเกล2 ขวบ 2 เดือนแล้วนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้เองค่ะ น้องเกลของเราก็จะครบ 3 ขวบแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าในวันเกิดปีนี้ของพี่ย่าน้องเกลอวยพรอะไรคะ
Happy birthday to you.
ใครคะ
พี่ญาญ่า
พี่ยาแฟนใครคะ
พี่แบร์ พี่ญาญ่ามีความสุขนะคะ
Love you.
Love you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใครคะ
พี่ญาญ่า
พี่ยาแฟนใครคะ
พี่แบร์ พี่ญาญ่ามีความสุขนะคะ
Love you.
Love you.